เตือนภัย สาวเจ็บหูแปลกๆ หมอส่องกล้องถึงกับตกใจเจอต่างหูหลุดเข้าไปเตือนอย่าใส่ตอนนอน สาวโพสต์เตือนภัยอย่าใส่ต่างหูตอนนอนเอะใจเจ็บหูแปลกๆ หมอส่องกล้องถึงกับช็อกเจอหลุดเข้าไปอยู่ในรูหูโชคดีที่ไม่เป็นอะไรมาก วันที่ 31 สิงหาคม 66 สมาชิก TikTok LAILALA Land โพสต์เตือนภัยคนที่ใส่ต่างหูหนอนความซวยอาจจะมาเยือนถึงขั้นต้องไปหาหมอเพราะต่างหูเจ้ากรรมดันหลุดเข้าไปในรูหูโดยเธอระบุว่ามหากาพย์ความซวย พร้อมกับโพสต์ภาพตอนไปหาหมอเนื่องจากเธอรู้สึกเจ็บในหูแปลกๆหลังจากตื่นนอนเหมือนมีน้ำเข้าไปในหูแต่ข้ามวันก็ยังไม่หายจึงตัดสินใจเข้าไปหาหมอพอหมอส่องกล้องดูถึงกับตกใจถามเธอว่ามีเหล็กเข้าไปอยู่ในหูได้ยังไง พอได้ยินแบบนั้นเธอก็ถึงกับอึ้งไปเลยเหมือนกันก่อนที่หมอจะเอาออกมาได้ โดยพบว่าเป็นต่างหูแบบปิ่นที่ติดอยู่ในรูหูและก่อนหน้านี้เธอได้ให้พี่ที่ทำงานลองถ่ายรูปบริเวณในหูให้ดูก็จะเห็นว่ามันเหมือนมีอะไรลอยๆอยู่แต่เธอก็ไม่ได้เอะใจทั้งยังถามว่าเห็นต่างหูเธอไหม เพราะมันหายไปข้างหนึ่งกระทั่งมารู้ว่ามันหลุดเข้าไปอยู่ในหูเธอนั่นเอง ขอบคุณ TikTok LAILALA Land